ยินดีต้อนรับสู่ ดินแดนขุนกุญชร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ศูนย์คัดกรองยาเสพติด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช้างซ้าย
แนวทางดำเนินงานศูนย์คัดกรองยาเสพติดรพสตช้างซ้าย โดยมีดิฉันนางสาววรรัตน์ศรีพานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช้างซ้าย เป็นหัวหน้าศูนย์การคัดกรองยาเสพติด และคณะทำงานทุกท่านจะผ่านการอบรมเพิ่มพูนทักษะความรู้ จากทีมวิทยากรจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบงาน อสมต้นแบบ และอสมบัดดี้ โดยมีการดำเนินงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายหุ้นส่วนสุขภาพ มีการดำเนินงานร่วมกันกับชุมชน ซี บี พี เอ็กซ์ ภายใต้การนำของท้องถิ่นท้องที่และคณะ ส่งผลให้การดำเนินงานในศูนย์คัดกรองยาเสพติดของรพสตช้างซ้ายในระดับปฐมภูมิ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน และเราจะมุ่งมั่นพัฒนาการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะของระดับปฐมภูมิให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งการสนับสนุนการบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดต่อไปค่ะ
การพัฒนาศักยภาพบุคลากรของศูนย์คัดกรอง โดยผ่านการอบรมต่างๆ เช่น การอบรมอสมบัดดี้จำนวนสองรุ่น การอบรมอสมนักวิทย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการการอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติดแบบบูรณาการ โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพ เจ้าหน้าที่ศูนย์คัดกรองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีเกียรติบัตรรับรองการเข้าร่วมการอบรมดังกล่าว เป็นศูนย์คัดกรองที่ผ่านการประเมินมาตรฐานของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบเอ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีสถานที่การตรวจสารเสพติดที่สะอาด สะดวก ปลอดภัย เก็บอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์ จัดทำทะเบียนบันทึกผล และการรายงานผล พร้อมทั้งมีการฝึกทักษะฟื้นฟูการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะให้แก่อสมนักวิทย์ทุกคน มีการขึ้นทะเบียนคัดกรอง บำบัด รักษา และติดตามผู้ป่วย ผ่านระบบบสต และสามารถสืบค้นข้อมูลผ่านระบบได้
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช้างซ้าย เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่เป็นหน่วยคัดกรองตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข มีบทบาทและหน้าที่ตามกฎหมาย คือเป็นศูนย์คัดกรองยาเสพติดในร่างกาย คัดกรองและประเมินความเสี่ยงทางด้านสุขภาพรวมทั้งจิตใจ พิจารณาการส่งต่อของผู้เข้ารับบริการ และจัดทำข้อมูลข่าวสาร มีความพร้อมในด้านสถานที่ บุคลากร อุปกรณ์ รวมทั้งข้อมูลสารสนเทศ ดังนั้น โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลช้างซ้าย จึงเป็นด่านแรกของผู้เสพยาเสพติด ปัจจุบัน โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลช้างซ้ายเป็นศูนย์คัดกรองที่ให้บริการแก่หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานเรื่องยาเสพติด สอง เป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญกับหน่วยงานของรัฐอื่นๆ องค์กรเอกชน สาม ให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลช้างซ้าย จึงเป็นศูนย์คัดกรองที่ให้บริการตามมาตรฐานศูนย์คัดกรอง เป็นต้นแบบของศูนย์คัดกรองในอำเภอกาญจนดิษฐ์
มีบทบาทในการบำบัด รักษา ฟื้นฟูผู้ป่วย โดยชมรมมีส่วนร่วมค่าย ซี บี ที เอ็กซ์ การคัดกรองสารเสพติดในเจ้าหน้าที่ มีเชิงรุกในสถานศึกษาร่วมกับท้องถิ่นท้องที่ ภาคีเครือข่าย หุ้นส่วนสุขภาพ มีกิจกรรม ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อคืนคนดีสู่สังคมอย่างปลอดภัย มีการติดตามให้คำปรึกษา หลังจากผู้ป่วยได้รับการบำบัดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันปลื้มมั่งแล้วนี่มาลองมาจากอนามัยช้างซ้ายนะค่ะวันนี้จะมาติดตามว่าหลังจากออกจากขายแบบเนี้ยที่เป็นวันปลื้มมั่งแล้วนะคะ
ก็หลังจากเดิมออกมาจากวันนั้นนะครับรู้สึกว่าจะมานั่งใช้ความสติอารมณ์มัน
อืม
นั่งดูที่ว่าพืชผักต่างๆที่ว่าปลูกไว้ผมก็พยายามไปแบบออกมาเพื่อเออนี่เอาไปแบ่งเงินได้
ให้อยากให้
ปลูกพักอยู่อะจ้าปลูกพักอยู่อะคะ
เริ่มต้นอันแรก ครับ
อยากให้เราไม่ช่วยเลยมั้ง
อ๋อ
ก็อันดับแรกก็อยากให้มีตลาดสิ่งครับเพราะว่าผมเป็นเป็นเป็น
เออ
อืม
ที่ว่าเป็นเอ่อสิ่งที่ว่ามาจากธรรมชาติจริงๆแหละนะ
อ๋อค่ะค่ะ
ทุกอย่างปลอดสารพิษ
ดีค่ะดีตอนนี้ก็คืออาชีพปลูกผักได้นะทำได้
ครับ ครับผม
ได้แล้วแต่ว่ายังรู้สึกว่าเอ่อยากที่กลับไปเสพยาในวันนี้มีมั้งไหม
มันคงไม่มีทางเลยนะครับเพราะว่าถ้าทุกวันนี้ก็สังคมก็เออเอ็นทีสังเกตตลอดครับผมครับเพราะว่าเป็นคนติดยา
ไม่มีนะ อ๋อนั่นแหละค่ะ
นั่น
อะไรแบบนี้
วันนี้
นั่นคือปัญหาใช่ไหมว่ามีมีมีคนรังเกียจอยู่เลยใช่ไหมเออ
อ่าแฟนนี้ไม่ต้องกังวลนะเรื่องพักเนี่ยเดี๋ยวน้องจะปรึกษาเนี่ยมีที่อสมเข้าที่จะมาเอ่ออบรมอสมประชุมอะไรแบบเนี้ยเราสามารถเอาพักไปวางค่ายได้นะคะ
นะแต่ตรงนี้เป็นเป็นที่สำคัญนะนะประชาชนที่ได้ขึ้นไปแล้วเขา
นะคะ ค่ะ
ปลอดสารพิษนะ
ค่ะทำมาหากิน
นี่คือจะไม่ทำ
สุจริตอ่าจะให้สังคมยอมรับ
เอ่อ เคมีได้มาเลย ของที่ว่า
การดำเนินงานให้คำปรึกษาในศูนย์คัดกรองยาเสพติด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช้างซ้าย เราให้คำปรึกษาทั้งผู้ที่ติดยาเสพติดที่อยู่ในชุมชน รวมไปถึงครอบครัวและคนในชุมชนนะคะที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น อ่า walk in เข้ามาปรึกษานะคะ อย่างเช่น ผู้ที่ติดยาเสพติดแล้วต้องการที่จะเลิกยาเสพติดก็เข้ามาปรึกษาได้ หรือว่าอาจจะเป็น คนในชุมชนที่ประสบปัญหาเจอกับผู้ติดยาเสพติดแล้วคลุ้มคลั่ง สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาหรือว่าโทรมาปรึกษาได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีนวัตกรรมบัตรรู้กัน ซึ่งเป็น ไลน์ Official ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช้างซ้าย
ค่ะพอดีมีวันนั้นค่ะคือมีเหตุการณ์คนข้างบ้านเขาเขาติดยาเขาคลุ้มคลั่งหมาค่ะซึ่งผีก็เลยกลัวไงคะเขาคลุ้มคลั่งทำลายตัวเองประมาณนั้นนะคะซึ่งกับพี่ก็กลัวซึ่งก็เลยก็เกงอสมค่ะให้คือ ให้เขาแจ้งทางอนามัยให้ไปซึ่งซึ่งทางอนามัยก็ได้เขาก็แจ้งประสานกันเรียบร้อยเลยค่ะซึ่งก็ให้พาไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
บทบาทในการเฝ้าระวัง ติดตามผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติด
การดำเนินงานในศูนย์คัดกรองยาเสพติดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช้างซ้าย เรามีการดำเนินงานหลาย ๆ ด้านนะคะ เป็นการดำเนินงานที่ร่วมกันกับภาคีเครือข่ายทั้งในเชิงรุก แล้วก็เชิงรับที่เรามีการให้คำปรึกษา มีการตรวจคัดกรองนะคะ กลุ่มเป้าหมายแกนนำรวมถึงเจ้าหน้าที่ต่าง ๆ นะคะ ซึ่ง การดำเนินงานต่าง ๆ เนี่ยอยู่ภายใต้ การประเมินมาตรฐานนะคะของศูนย์คัดกรอง รวมไปถึงการสร้างนวัตกรรมขึ้นมาใหม่ ๆ อย่างเช่น การทำบัตรรู้กันใน ไลน์ Official นะคะ โดยที่เราเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่อสมจำนวน สาม ท่านต่อ หนึ่ง หมู่บ้าน แล้วก็อยู่ใน ไลน์ Official อันนี้นะคะ จะส่งสัญญาณมาให้เราเพื่อจะเข้าไป ให้คำปรึกษากับผู้ที่เป็นผู้ป่วยยาเสพติดนะคะ จะมี สาม ระดับด้วยกันก็คือระดับสี เขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ
นวัตกรรมบัตรรู้กัน เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีสื่อสารแบบง่าย ใช้เป็นตัวกลางระหว่างผู้ขอรับบริการและผู้ให้บริการ โดยไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวแก่สาธารณะ มีอสมบัดดี้ในพื้นที่ที่คอยส่งสัญญาณบัตรใน ไลน์ Official บัตรรู้กัน โดยแบ่งเป็น ผู้ขอรับบริการรหัสสีเขียว รหัสสีเหลือง รหัสสีแดงตามลำดับ ศูนย์คัดกรองจะจัดทีมลงให้คำปรึกษาตามระดับของผู้ขอรับบริการ ผลงานเด่นด้านยาเสพติด รางวัลสถานพยาบาลดีเด่นและอาสาสมัครดีเด่นในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติด รางวัลชุมชนและบุคคลดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด รางวัลโรงเรียนสีขาว ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุข
ครับ สวัสดีครับผมบุญศักดิ์โสภณบุญรักษ์นายอำเภอกาญจนดิษฐ์ครับ วันนี้ก็ จะพูดถึงเรื่องปัญหายาเสพติดในพื้นที่นะครับที่ มีการแพร่ระบาดอย่างแพร่หลายนะครับซึ่งตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ให้ ลดน้อยนะครับซึ่ง ยาเสพติดนะครับในพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลช้างซ้ายนะครับก็มีปริมาณ ส่วนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาสร้างผลกระทบต่อสังคมนะครับซึ่งทางอำเภอนะครับก็ได้ประสานงานกับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลช้างซ้ายนะครับในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งรพสตช้างซ้ายนะครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องศูนย์คัดกรองระดับชุมชนนะครับซึ่งก็ ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช้างซ้ายนะครับก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดไม่ว่าจะเป็นการจัด งานปีใหม่ของอสมชมรมผู้สูงอายุนะครับเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับ ชุมชนในเทศบาลในเทศบาลตำบลช้างซ้ายนะครับก็มีผู้นำนะครับ ท้องที่ท้องถิ่นมาร่วมนะครับในการสร้างความเข้มแข็งนะครับให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลช้างซ้ายนะครับแล้วก็การปฏิบัติหน้าที่อื่นๆนะครับของรพสตช้างซ้ายนะครับ เจ้าหน้าที่ผอรพสตนะครับก็มาร่วมกันนะครับในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างดีเยี่ยมนะครับผมก็ขอยืนยันนะครับว่ารพสตช้างซ้ายนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญในพื้นที่ตำบลช้างซ้ายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ มีความ ยุติลงและก็ยั่งยืนนะครับขอบคุณครับ
ศูนย์คัดกรองโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช้างซ้าย อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ในการสร้างชุมชนที่ปลอดภัย ปราศจากยาเสพติด ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินหน้าไปด้วยกัน เพื่ออนาคตที่ดีของชุมชนเรา ขอบคุณค่ะ